ถัดมานะครับเราจะมาดูประโยชน์ของการตลาดที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล The Benefits of Data-Driven Marketing นะครับที่อาจารย์สกัดมาได้หลักๆนะครับ อันแรกเลยครับประโยชน์ก็คือเราสามารถจะเข้าใจถึงพฤติกรรมนะครับ แล้วก็ความต้องการของลูกค้าได้แบบเฉพาะบุคคล เราจะเรียกว่าแบบรายบุคคลเลยครับ ก็คือ personalization นะครับ โดยเราจะนำ Data ครับมาทำการวิเคราะห์ เพื่อจะทำความเข้าใจพฤติกรรมของกลุ่มเป้าหมาย เฉพาะบุคคลนะอาจจะเป็นระดับแค่ visitor ยังไม่ได้เป็นลูกค้าเราโดยตรง แต่เราสามารถนำข้อมูลเนี่ยครับมาวิเคราะห์ และดูพฤติกรรมเขานะแล้ว move หรือเปลี่ยนบทบาทของเขาจาก visitor ครับมาเป็นลูกค้าของเราในอนาคตให้ได้ หรือการทำให้ลูกค้าในปัจจุบันของเราเป็นลักษณะแบบลูกค้าที่จงรักภักดี เปลี่ยนให้ภักดีกับเราให้ได้ อันนี้ครับถ้าภักดีกับเราให้ได้จะเรียกเป็น customer loyalty นะครับไอ้ข้อมูลเหล่านี้เราสามารถเอามาใช้ในการ move บทบาทจากลูกค้าที่ก่อนเป็นลูกค้ามาเป็นลูกค้า และลูกค้าที่เป็นลูกค้ามาเป็นลูกค้าชั้นดี วี ไอ พี กับเราได้นะครับซึ่งจะช่วยสร้างกลยุทธ์การตลาดเฉพาะกลุ่มผู้บริโภค การโฆษณา การกระจายสินค้าที่ต่างกันได้นะครับ แล้วก็สามารถจะแก้ปัญหา pain point หรือว่าจุดเจ็บให้ตรงใจกับลูกค้ามากที่สุดได้ อันนี้คือประโยชน์นะครับ ประโยชน์ถัดมาถ้าเราสามารถใช้ Data ในการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์แบบน่าเชื่อถือ ไม่คิดเองเออเอง อันนี้จะเป็นประโยชน์ของการนำ Data Driven Marketing มาประยุกต์ใช้ เพราะว่าถ้าเราแบบคิดเองเออเอง แล้วคิดใน common sense ของเรา โอกาสในการทำธุรกิจจะรอดเนี่ยก็ไม่เยอะ แต่ถ้าเราเล่นกับข้อมูลที่มีข้อมูลจริง ๆ อันนี้จะเพิ่มความน่าเชื่อถือเวลาเรากำหนดนโยบายหรือกำหนดกลยุทธ์ของเราเองเกิดขึ้นมาได้ ดังนั้นเราสามารถจะนำ Data ครับมาวิเคราะห์นะครับเพื่อปรับปรุงการตัดสินใจ หรือว่าการตัดสินในการวางแผนธุรกิจให้ดีขึ้น เร็วขึ้นนะครับแล้วก็มีทิศทางทำการตลาดที่แน่นอนไม่หลงทางนะครับเราสามารถนำ Data มาวิเคราะห์เพื่อสร้าง Product หรือว่า Service นะครับที่แม่นยำและก็เหนือกว่าคู่แข่งได้ จะทำให้ครับเราสามารถที่จะอยู่ในสนามแข่งขันในโลกของดิจิตอลได้ยาวนานยิ่งขึ้น เพราะว่าในยุคปัจจุบันมันเป็นยุคของดิจิตอลใช่ไหมครับ การตลาดธุรกิจต่างๆ อยู่บนโลกออนไลน์หมดแล้ว แต่ถ้าเราไม่เล่นกับ Data เอามาใช้โอกาสที่ธุรกิจที่อยู่ในโลกออนไลน์ดิจิตอลของเราอ่ะจะอยู่ได้นานก็ยากนะครับดังนั้นในยุคปัจจุบันน่ะเราจะต้องนำ Data มาวิเคราะห์ให้เกิดความแม่นยำเพื่อให้เราสามารถเหนือกว่าคู่แข่งและอยู่ในโลกออนไลน์ได้นานมากขึ้นในยุคของดิจิทัลนะครับถัดมาคือสามารถจะช่วยพัฒนา Product นะครับหรือว่า Service บริการใหม่ๆได้ นะครับ โดยเราสามารถนำ Data มาวิเคราะห์นะครับ เพื่อปรับปรุงหรือว่าสร้าง Product หรือว่า Service ใหม่ๆ เพื่อให้ผู้บริโภคครับเปลี่ยนใจมาซื้อสินค้าและบริการกับแบรนด์ ที่ให้บริการที่สามารถมอบ user experience นะครับหรือว่าประสบการณ์ของผู้ใช้ที่ดีให้กับลูกค้าได้ เช่น เราทำแบบธุรกิจนวดและก็สปา แต่เน้นไปที่บริการ มีข้อมูลเรารู้อยู่แล้วครับว่าลูกค้าชอบอะไร เราก็เอาข้อมูลเนี้ยมาทำการปรับปรุงนะครับ รักษามาตรฐานนะครับ แล้วก็สร้าง customer relationship หรือว่าความสัมพันธ์กับลูกค้าให้ดีขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะนำข้อเสนอแนะจากลูกค้าครับที่เราได้มาเนาะไปต่อยอดในการทำธุรกิจอื่น ๆ ต่อไปได้ อันนี้ครับคือประโยชน์ที่เราใช้ลักษณะของ Data Driven Marketing มาช่วยในการสร้างธุรกิจนะครับเราพัฒนาธุรกิจของเรา ถัดมาคือสามารถจะตอบสนองกับลูกค้าได้แบบ real time นะครับ เพราะว่าเรานำ Data มาวิเคราะห์ครับ เราสามารถจะทำการปรับปรุงการตลาดได้แบบทันทีเลยนะครับ จะช่วยในการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้า แล้วก็ตอบสนองความต้องการแบบทันทีได้จะยกตัวอย่างง่ายๆ เช่นแชทบอทหรือการคุยผ่านไลน์ของแชทบอทในธุรกิจต่างๆ เหล่านี้จะคุยได้แบบอัตโนมัติทันที real time และรู้เทรนด์ของลูกค้านั้นๆ ได้อัตโนมัติเลยนะครับ หรือว่ากลุ่ม segment ของลูกค้าได้เช่นเดียวกัน ถัดมาคือรักษาความสัมพันธ์ระหว่างลูกค้าก็คือ customer relationship เนาะ โดยเฉพาะลูกค้าที่ภักดีต่อแบรนด์ ก็คือ customer loyalty นั่นเองนะครับ เราสามารถจะนำ Data ครับมาทำการวิเคราะห์เพื่อสร้าง customer relationship management นะหรือการบริหารจัดการความสัมพันธ์กับลูกค้า เราจะเรียกว่าระบบ ซี อาร์ เอ็ม นะครับ เพราะว่าคู่แข่งอ่ะสูง ลูกค้าปัจจุบันนะครับไม่ได้ยึดติดกับแบรนด์ แต่ว่าจะยึดติดกับแบรนด์ที่ตอบสนองได้ตรงใจลูกค้า เพราะคู่แข่งสูงครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ไม่ได้ยึดติดกับแบรนด์ แต่ว่าจะเลือกแบรนด์ที่ตอบสนองได้ตรงใจของลูกค้ามากที่สุด เช่น เราจะนำ Data พฤติกรรมการใช้งานหน้าเว็บไซต์ครับมาทำการวิเคราะห์ เพื่อจะดูว่าคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาแบบไหนที่ถูกใจผู้ใช้กลุ่มเป้าหมายของเรามากที่สุด อันนี้ครับเราก็จะรู้แล้ว ประโยชน์ถัดมานะครับก็คือเพิ่มประสิทธิภาพในการทำการตลาดแบบ Omni Channel Optimization ทั้งในออฟไลน์และในออนไลน์พร้อมกันที่อาจารย์เคยสอนไปแล้วเนาะ Omni Channel ก็คือการทำการตลาดทั้งในโลกจริงที่เป็นหน้าร้านกับในโลกออนไลน์ในออนไลน์เว็บไซต์แอปพลิเคชันเช่นเดียวกัน แล้วมาทำงานร่วมกันนะครับเป็น Ecosystem ร่วมกันเลย ซึ่งเราสามารถนำ Data มาวิเคราะห์เพื่อเพิ่มความสะดวก และก็วางแผนโฆษณานะครับทำการตลาดได้ครบวงจรทั้งขายหน้าร้านและออนไลน์ อันนี้จะทำให้เราสามารถจะรักษาฐานลูกค้าของแบรนด์เราอะเป็นแบบ long term ระยะยาวได้มากขึ้นนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ของการตลาดที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลนะครับ